ว้ายลงเลดให้มันลงเลด เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ ทาง Cookie Run Tower Adventure มีตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะคะ เป็นสาย assist เป็นตัวตึงให้เลยนะ น้องแบบมีความจึ้งจิตจึ้งใจนะ ulti เนี่ย ก็คือแบบลดธาตุไปในตัวด้วยลดธาตุมืดด้วยนะคะ แล้วก็ฮิวตามเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีด้วยนะคะทุกคนฮิวแรงตามพลังโจมตีเลยนะคะ โกงมากๆ ส่วน artifact น้องนะคะ จะมอบ Portal Guide นะคะ ให้กับเพื่อนนะคะ Portal Guide ทำอะไรได้ ก็คือจะเพิ่มความเสียหาย critical ให้เพื่อนๆร่วมทีมนะคะ ก็คือจึ้งมาก คือใช้ skill หรือท่าไม้ตายเนี่ย ก็จะสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ Poltergeist นะคะ ให้เพื่อนได้นะคะ โกงมากๆ คือเพื่อนได้เคลียร์อีดอกตึงไปไหนนะคะ main เรานะคะ ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมาดิฉันภาวนาอยากได้ตัวละครนี้มานานมากแล้วนะคะ แล้วเกมก็จัดให้กับแบล็คเบอร์รี่นะจะพูดตัวไหนเขาก็เอามาให้แน่ๆเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปสุ่มกันเลยทุกคนว่าจะเป็นยังไง เรามีเพชรอยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เราจะทำการสุ่มให้ได้น้อง ห้า ดาวนะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ ห้า ดาวหรือเปล่านะคะอ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเราจะสุ่มแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> อุ้ย คือเปิดประตูมาขอม่วงนะ วิ โอ้โห ฟ้าอีควาย ก็คือเสียไปแล้ว สิบใบคือไม่ออกเฮียอะไรเลย เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเนาะ เรามีเศษ ซื้อสักแปด อ่ะ โอเคสิบใบปะ หุย หนูขอม่วงได้ไหม พี่ขาเปิดประตูมาม่วงเลยนะ โห ไม่โอเคมันควรออกได้แล้วไม่โอเค อ่ะใช้เพชรนะคะ ต่อไปเราจะใช้เพชรนะคะทุกคนไม่โอเคนะใช้ตั๋วไม่ได้เลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ว้า ว้า ลงเลดให้มันลงเลดขอต้องเลด อย่านะ แบล็คเบอร์รี่แบล็ค แบล็คเบอร์รี่ แบ็คแบ็คแบ็ค ว้ายพ่อมึงตายเหรออีโซดาอีควายเย็ดแม่
부드럽다고 방심했다간
เออกูรู้
걸?
ทุเรศ อีทุเรศเอ้ย โอ้ลูกคุกกี้รส Warkyrie มาละ อะไรของมึงวะเฮียมึงไปตายไหนก็ไปไปอีเฮียขอแบล็คเบอร์รี่โฮว่า <laughs> ทุกคนไปกันต่อ โอ้โห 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 กูเกลือแล้วอะกูแบบมึง กูน้อยใจเกมแล้วอะเอาจริงปะ มึง ฟ้า แล้วไม่ได้เศษที่อะไรทั้งนั้น น้ำตากูจะไหลละ อุ้ยน้ำตาจะไหลจริงทุกคนเมนที่เรารักแล้วมันไม่ให้อ่ะ อุ้ยมันฟ้าล้วนเลยอ่ะ ตัวอะไรก็ได้อ่ะเราพูดตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวมันจะออกทุกคนตัวอะไรก็ได้ค่ะตัวอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
내 마 법을 보 면 깜짝 놀랄걸?
ตัวอะไรก็ได้ค่ะตัวอะไรก็ได้ไปค่ะตัวอะไรก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ตัว โอ๊ย <laughs> ไอ้เหี้ย กูขอได้ไหมแบล็คเบอร์รี่อ่ะแบล็คเบอร์รี่อ่ะ ตีแล้ว โอ้โหทุกคนมัน โอ้ยอีเหี้ย มองคือมันแบบกูไม่อยากสุ่ม โอ้ย โอ้ยอีเหี้ยอีควายเศษก็ไม่มาเลยมามึงมันบั๊กหรอหรือยังไงอีเหี้ยเกมบั๊กหรอไอสัตว์มึงบั๊กพ่อบั๊กแม่มึงมั้ง โอ้ย เพชรกูหมด ไอเกมหน้า มึงมันทุเรศ เฮ้ยมันฟ้าล้วนแล้วมันไม่ได้ โอ๊ย อันเนี้ยได้อยู่แล้วอันเนี้ยการันตีละอะ ควยขนาดการันตียังเป็นแบบลุงโอไม่มีความม่วงเมืองเฮียอะไรให้กูเลย เหนื่อยแล้ว เออกูรู้ว่ากูได้อะไร
맡기실 일이 있으 시면 무엇이든 말씀하세 요.
ข้ามเลย ถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็บอกได้เลยนะคะ ฉันได้แล้วตัวแรกกับการเสียไปประมาณแบบสามหมื่นนะอีเหี้ยเสียสามหมื่นเพื่อ เพื่อตัวเดียว โอ้ย ทุกคนกด โอ้โห มึงกูจะร้องไห้แล้ววะ มึงกูจะร้องไห้แล้ว มึงกูแบบน้ำตากูคลอแล้วอะ โอ้โหมึงกูแบบ ทุกคน เฮ้ยมึงมัน ต่อค่ะ อุ้ยทุกคนมันมันแบบ อุ้ยทุกคนคือมัน โอ้โห โอ้โหมึงกูแบบกูไม่อยากพูดแล้วว่ากับเกมเนี้ย มึง มึงกูฟ้าล้วนอ่ะ อ๋อ ไปกันต่อ โอ้โหทุกคนดูดิ เฮ้ยทุกคนมันไม่ออกเลยอ่ะ อ่ะ แบล็คเบอร์รี่ อุ๊ย อุ้ยแบล็คเบอร์รี่นะ อุ้ยแบล็คเบอร์รี่ กูใบได้ใบแรก โอ้ย ว้าย เออเอาเหอะขายพริกให้แม่มึงเหอะแก จะหลุดลงหลุดเลทอะไรยาอ่อนขายพริกไปก่อน อ่ะทุกคนหนึ่งสองสาม โอ้ ทุกคนใจฉันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว โอ้ย โอ้โห วะ โอ้โหมึง โอ้ย เชี่ยกูไม่มีเงินแล้วมั้ง โอ้ย อ๋อกูแบบ อ๋อไอ้มึงคือกู เย้ ขอบคุณการันตีค่ะ
맡기실 일이 있으시면 무엇이든 말씀하세요. 맡기실 일이 있으시면
อุ้ย
무엇이든 말씀하세 요.
ว้า ย เลิศ โอ้ย โอ้ยมันออกว่าเหรอ
또 어디로 사... 저를 찾으셨나요? 고생하셨습니다.
โอ้ย โอ้ยมึง อ่า โอ้ย อือหือไม่มีเศษเลยเหรอหนึ่งอัน โอ้ย โอ้ยทุกคน ไม่รู้จะใส่ดาวเลยอ่ะ โอ้ย ฟูฟ้าอีกแล้วโอ้โหขาดเศษอีกหนึ่ง ไป โอ้ไม่มีเศษ โอ้ย โอ้ยทุกคน โอ้ยเศษไม่ออกเลย ทุกคนเศษไม่ออกเลย อุ้ย ขอเหอะ ขอเหอะ มาโมลี่ได้ไหม มาโมลี่ไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ยกูท้อแท้แล้วอ่ะ อืม
예전의 삶으로 돌아갈 수 만 있다면.
คือแบบ โอ้ย ไม่รู้จะได้เศษไหมอ่ะ อืม โอเคสี่สิบ โอ้ยทุกคน นี่คือแปดหมื่น
방 금 뭔 가
กูทุบของละ ตีของแล้วค่ะตีของแล้ว นี่เทียนแบล็คเบอร์รี่ชวนขนลุก อ้ายรีวิวมืดครั้งแรกค่ะทุกคน โอ้ยน้องน่ารักมากโอ้ย เออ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  น้องน่ารักมากทุกคน นี่ ทุกคนอ่ะกูอยู่ในวงกูอยู่ในวงอยู่ในวงกันค่ะอยู่ในวงกันค่ะอยู่ในวงกันนะคะ อยู่ในวงกันนะคะอยู่ในวงกันนะคะว้าย อยู่ใน อยู่ในวงกันนะคะอยู่ในวงกันนะคะอยู่ในวงกันนะคะ อยู่ในวงกันนะคะอยู่ในวงกันนะคะอยู่ในวงกันนะคะคุณพี่อยู่ในวงกันนะคะ อยู่ในวงกันนะคะคุณพี่ อยู่ในวงกันนะคะคุณพี่บับบับช่ำๆครับคุณพี่ บับบับค่ะคุณพี่ อ้าวแล้วกูวาง อ๋อกูวางอะไรอ่ะ บับช่ำๆค่ะคุณพี่บับบับค่ะคุณพี่กูบับละค่ะกูบับละค่ะ บับแล้วค่ะคุณพี่ ต่อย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 ให้หมดต่อยให้หมด ต่อยต่อยชกชกชกต่อยต่อยต่อยชกชก ชกค่ะคุณพี่ อ๋อ skill น้องคือกูแบบเหมือนคนเล่นไม่เป็นดิ มึงตายสักทีเถอะวะ ไปค่ะไปค่ะคุณพี่ มาค่ะคุณพี่ คุณพี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวฮิวให้นะคะ เดี๋ยวฮิวให้นะคะคุณพี่ กูตายแน่เลยค่ะคุณพี่ นี่ค่ะคุณพี่มานี่ค่ะคุณพี่ นี่ค่ะคุณพี่อยู่ไหนคะคุณพี่ คุณพี่ค่ะคุณพี่ เอาเลยค่ะคุณพี่ เอาเลยค่ะ อ้ายตอแหลหิวมากสืบสันดานสุดๆ ตีไปเลยค่ะตีไปเลยค่ะ คุณพี่ค่ะเดี๋ยวหนูหิวค่ะคุณพี่ กูตายแน่กูตายแน่กูตายกูตายแน่นะคะ นี่ค่ะคุณพี่ฮิวหนูฮิวค่ะ มาอยู่ตรงนี้ค่ะคุณพี่ คุณพี่โอ้ยแล้วมันหลุ่มกูอะไรอีทางเย็ด อันติค่ะคุณพี่ กวนติแล้วค่ะคุณพี่ มา แต้มน้อยมากอีดอก คือเล่นครั้งแรก คือคือเล่นครั้งแรกถึงสี่สิบล้านไหมอะ คือต้องทำยังไง เอ็น ที ค่ะ อ่ะทุกคนเอาเป็นว่ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Warkyrie ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิป cookierun ออกมาเรื่อยๆเลยนะยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาจอยในไลฟ์แล้วก็จอยในคลิปด้วยกันนะคะทุกคน คุ้มหรือเปล่ากับ แปดหมื่นสี่พัน ดาวหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บ